สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับน้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้นะคะ ต้นนี้ที่อยู่ตรงหน้านี่คือ Opuntia macrocentra santarita santarita เนี่ยเขามีหลายซานตาริต้ากันเนาะ แต่ต้นนี้เนี่ยเป็น Opuntia macrocentra santarita นะคะ เป็นไม้ graft บนตอโอพันเทียสตริกต้า สิ่งนี้ที่เห็นก็คือโอพันเทียสตริกต้านะคะ ตัวเขาเองก็สวยค่ะ เป็นสวยแกร่งนะคะ Opuntia stricta รากหาอาหารเก่งนะคะ แล้วก็ทนร้อนทนหนาวนะคะ ก็พี่ก็เอามาทำตอ graft Opuntia macrocentra santarita นี้ graft นี้ได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ เนาะ ย้ายมาที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยปีกว่านะคะ ย้ายมาตอน ตอนติดละ ยกมาเลย มีแพด มีแพดแบบนี้ติดมาบ้างละ ก็ยกมาเลยนะคะ แล้วก็มาโตต่อที่นี่ วันนี้ก็มาชมความงามกันค่ะ สิ่งที่จะบอกคือเขาบานทั้งวันเลย ถ้าเป็นโอพันเทียอื่นส่วนใหญ่ก็คือ บานช่วงเช้าสายก็หุบ หรือบานสายๆจะบ่ายมานิดนึงก็หุบแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้ค่ะบานทั้งวันเลย แล้วก็คงความสวยสวยมากนะคะ ที่ลักษณะหุบๆนี่คือบานวันก่อนๆนะคะ มันเขาบานวันแรกก็คือวันที่หก แล้วก็มาวันที่เจ็ดทยอยมานะคะ แล้ววันนี้วันที่แปดนะคะ แปดพฤษภา นะคะ นี่ดูดอกค่ะ ดอกมีสามชั้นเลยนะคะ สองสามชั้นแบบสลับ สลับ สวยมาก ก็สีในในกล้องนะ ก็เหมือนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกับสีจริงนะคะ อันนี้กล้อง iPhone นะคะ ก็มาดู แพทเนี่ยช่วงก่อนๆนู้น แดดจัดมาก ไม่มีฝน ม่วงจัดกว่านี้มากค่ะ ม่วงจัดกว่านี้มาก เพียงแต่ว่าช่วงหลังฝนมาหนักมาก อย่างเช่นตอนนี้ถ้าสังเกตนะคะ นี่ค่ะ ฝนกำลังมา ฝนกำลังมาเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ หยดน้ำฝนกำลังตกอยู่ค่ะ กำลังมาแบบปรอยๆนะคะ ก็พามาชมดอกไม้ในเวลาที่ฝนตก ที่มาดูว่าเขาบานทั้งวันหรือเปล่า เพราะครั้งก่อนไม่ได้บานทั้งวันอย่างเดียว บานวันที่สองที่สามด้วยนะคะ รอบนี้เนี่ย ครั้งก่อนมันเขาเขาติดดอกดอกนึงนะคะ เล่าให้ฟังต้นนี้ แล้วก็ร่วงไปไม่ติดผล พอครั้งนี้เนี่ยติดมาประมาณสามสิบดอก อย่างที่เห็นค่ะ พรึบแบบดีใจมาก ดีใจมากจริงๆนะคะ แล้วก็เอารูปเอาภาพเนี่ยมาฝากกัน เป็น Opuntia macrocentra santarita อาจจะต้นแรกหรือต้นแรกๆในไทยนะคะ ที่ติดดอก ก็หวังมากว่าจะติดผลนะคะ ตอนนี้เรามีทำไว้หลายแพทค่ะ ต้นก็มีนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากได้ สายพันธุ์ ทักมาได้เลยค่ะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้นะคะ เพจ Edible Cactus Farm นะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดบน YouTube ด้วยค่ะ นี่ สวยเนาะ นี่นะคะ เข้าไปดูใกล้ๆ ฝนตกไม่เป็นไร นี่ เข้าไปดูใกล้ๆ หวังมากค่ะว่าจะติดผลนะคะ นี่ สวยไหม สวยมาก น้ำโหดมากๆนะคะ ตัว Opuntia macrocentra santarita เนี่ยเขาก็มีหลายฟอร์มนะคะ จากต้นเดียวกันเลยเนี่ย เขาแตกออกมามีหลายฟอร์มก็เป็นไปได้นะคะ ก็จะมีฟอร์มสีกะปิ อะไรแบบนี้มีอีกหลายลักษณะที่แตกต่างไปนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมการดูแลด้วยเหมือนกัน ที่เขาแตกฟอร์มออกมาแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นไม้พวกนี้ค่ะ พวกโอพันเทียเนี่ย แดดจัดๆหรือกระบองเพชรนะคะ ถ้าแดดจัดมากๆเนี่ยนะคะ หนามก็จะโหดมาก ที่นี่แดดจัดนับได้ว่าสุดค่ะ สุดมาก หนามก็เลยโหดมากทีเดียวนะคะ อ่าดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ ช่วงเกือบหกโมงเย็นนะคะ ประมาณนี้นะ มีเสียงนกด้วยค่ะ นี่ สวยไหม มีไว้ที่บ้านสักต้นสองต้นสามต้นดีไหมคะ เนาะ เนี่ย พี่กำลังจะทำเพิ่ม ทำไว้แต่งสวนอีกหลายต้นค่ะ กำลังขยายนะคะ พอมีแบ่งบ้างแล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงแพดขนาด แปด นิ้วกันเลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากค่ะ เจ็ดแปด นิ้ว ไม่ได้พูดถึงแพดขนาดเล็กนะคะ เนี่ย พอดีไม่ได้เอาตลับเมตรมาเนาะ ขนาดใหญ่มากค่ะ ดอกนี่ก็เกือบสิบเซนนะคะ ทั้งความกว้างและความยาว ใหญ่มากทีเดียว หนามเนี่ยยาวสามนิ้วค่ะ หนามยาวสามนิ้วนะคะ คือใหญ่มากอลังการ สวยมากค่ะ ตอนแรกเขาจะเป็นสีม่วงประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดแดดจัดๆมากๆ ไม่ใช่น้ำชุกแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ฝนชุกแบบนี้เนี่ย เขาม่วงกว่านี้อีกค่ะ ม่วงมากแล้วสวยมาก แล้วก็พออายุมากขึ้นเขาจะมีความเทาแล้วก็ม่วงตรงจุด อย่างนี้นะคะ ตรงตาหนามนะคะ นี่แก่ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วทำไมนี่แก่กว่ากับมะม่วง ก็คือเขาได้รับการเทรน คือแดดจัดมากๆ มาเป็นเวลาหนึ่งปีนะที่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยมีไม้ที่แบบโหดดุสวย อย่างที่เห็นนี้นะคะ ใช้เวลาค่ะ เทรนไม้ นี่นะคะ สวยมาก ฝนกำลังตกเลยนะคะ นี่พอปลูกไว้ติดดินก็เลย พอดอกออกอย่างนี้นะ มีความเสียดายนิดหน่อยที่ไม่ได้ยกสูง เพราะตอนอยู่สวนสมุทรปราการค่ะ เรายกสูง เรายกสูง วางไว้บนยางสองชั้นแบบนี้นะคะ พอมาตรงนี้ลงดินปุ๊บเนี่ย มันเตี้ยไปหน่อยเนาะ แต่เห็นทรงแล้ว สวยมาก ฟอร์มกอเก๋มากค่ะ แล้วก็ยืนหมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้ก็มีความสุขมากนะคะ ดูไม้นะ นี่ดูเฉพาะกิ่งก็สวยนะคะเนี่ยพามาชมไม้กันตอนฝนตกปรอยๆนะคะ ก็แปดนาทีแล้วนะ พอเห็นภาพนะคะ ความสวยของ โอพันเทียมาโครเซ็นทราซานตาริต้า ของน้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ ท่านใดสนใจสายพันธุ์ทักมาได้นะคะ ราคาตามขนาดและความสวยค่ะ สอบถามทักทายแนะนำทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจ Edible Cactus Farm น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ